ก็สวัสดีครับมาพบกับผมลุงจรชาวไร่นะครับผม ก็เมื่อวาน ลุงจรไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็เลยมาลงให้วันนี้ ก็วันนี้เราก็จะมาซื้อของครับ ตอนนี้เงินเรามีอยู่สองแสนกว่าแล้วครับผม วันนี้ลุงจรจะซื้อรถนะครับผม ว่าแล้วเราก็ซื้อรถมารีวิวกันเลยครับผม ลุงจรจะซื้อรถกระบะแล้วผม ไว้ใช้งาน รถสีอะไรดี สีชมพูแล้วกันโอเคเรามารีวิวเฮ้ย ครับผม นี่เรารีวิวรถกระบะเอาก่อนครับผม เป็นกระบะสี่ประตูของลุงจรนะครับผม ลุงจรจะมาไว้ขนของนะครับผมไว้ ซื้อนั่นซื้อนี่ลากซื้อนั่นซื้อนี่นะครับผม ไว้ลากของไปขายไว้ อะไรพวกนี้นะครับผมเป็นกระบะซิ่งนะครับผม อืมกระบะซิ่งลุงจรนะครับผม เฮ้ยเป็นกระบะ เรามารีวิวกระบะสี่ประตูนะครับผม ส่วนจะซิ่งไม่ซิ่งนะไม่รู้นะครับผมไป โอ้เร็วอยู่เร็วอยู่ โอ้เร็วครับผมเร็วมากเลย โคตรเร็วเลยครับผม โอ้กระบะซิ่งจร อาจิโถ โอ้เร็วมากเลยครับผม อ๋อจิโถ โอ้เร็ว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 กระบะซิ่งจรครับผม เร็วจริง โอ้ โคตรเร็วครับทุกคน ว้าว แต่ลุงจรจะ ดูก่อนว่ามีอะไรขายเปล่าในฟาร์ม โอ้ลุงจรว่างนอน เดี๋ยวจะลองเอากระบะไปขายเอาขนของไปขายนะครับผม นี่ลากพ่วงใหญ่เลยลองดู มาโถ เอากระบะลากพ่วงใหญ่ครับผม ไม่รู้มันจะได้ไหมนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเร็วไหม เป็นการทดลองโง่ๆนะผม ไป มันจะเร็วไหม ก็เร็วอยู่ นี่ก็เร็วอยู่นะทุกคน เฮ้ยเร็วดียอดเยี่ยมกระเทียมดอง อืมไว้เอาไว้ไปขายของนะครับผม เดี๋ยวก็ไปขายมาแล้ว เนื้อเก็บหญ้าไม่เสร็จสักทีกดนานนะครับทุกคน โอ้เร็วอยู่เร็วอยู่ ต่อไปเราจะซื้ออะไรดีครับ เดี๋ยวยังคิดไม่ออกเนาะเราก็ยังไม่ซื้อดีกว่า โอ้ย ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเรามาซื้อรถกระบะให้ดู เฮ้ยกระบะสีชมพู โคตรเท่ครับ เอามาไว้ลากของไปขายก็ดีนะกระบะมันเร็วดีครับผม เร็วมาก ดูดิแป๊บเดียวถึงแล้ว ดีกว่าใช้รถรถอย่างอื่นนะครับผม ว้าวโคตรเท่อะ แต่ก็จะกินน้ำมันหน่อยนะเพราะว่ามันเร็ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับลุงจอนชาวไร่นะครับผม ก็ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมก็สวัสดีครับผม